รีวิวจักรยาน จักรยานรุ่นเก่าครับ จักรยานรุ่นเก่าตาอีแข พูดแล้ว เห็นบ่ ตาอีแข หล่อหน่อย โอ้รุ่นนี้ได้จักปีแล้วพวกเจ้าว่า แม่น30 ปีแล้วบ่ จักรยานผู้ใดบ่ฮู้เด้อ ลองเทสเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด ไปแล้วครับ โอ้ขี่ดีเว้ย พูดอะ ปั่นค่อยๆก็ไปบักเร็ว เออ นิ่ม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  นิ่มดีครับ นิ่มดีนิ่มดีพี่น้อง เออพูดแล้ว โอ้นิ่มดีเว้ย แต่พ่อละแม่ผู้เฒ่าสมัยเก่าเขาเจ้ามักขี่ มันหล่อใหญ่มันนิ่ม เบาความได้ครับ เออ โอ้ระบบเบรกยังครบหมด เดี๋ยวกลับขึ้นเดี๋ยวกลับขึ้น บ้าเขาท่าเว้ย ว้า บ่เมื่อยเด้ครับ เนี่ย จักรยานสีแดง จักรยานไผเนาะบ่ที่นี่ กลับมาบ่เห็นจักรยานได้เนาะบ่ที่นี่อ๋อ บ่ได้ลักเด้อยืมขี่ซื่อๆ ยืมรีวิวซื่อๆ รีวิวขี่กลับบ้านเลย <laughs> โอ้เขาท่าเขาท่า ปั๊บ พูดแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิป ต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ